สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ SME Clinic by ธนาคารกรุงเทพครับอยู่กับผมบรรพต ธนาเพิ่มสุขและทีมงานครับคุณผู้ชมครับรายการ SME Clinic by ธนาคารกรุงเทพนั้นเป็นรายการที่ออกอากาศเฉพาะ YouTube และ Facebook ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณเวลานี้เลยนะครับ Bangkok Bank SME คุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ได้นะครับซึ่งคุณผู้ชมครับรายการ SME Clinic by ธนาคารกรุงเทพนั้นก็จะเป็นรายการที่รวบรวมเอาข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงความเคลื่อนไหวที่เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ตอนนี้กำลังมองหาโอกาสรวมไปถึงช่องทางในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆครับแต่สำหรับท่านไหนที่มีธุรกิจอยู่แล้วหรือว่าเป็นทายาทธุรกิจก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกันสามารถที่จะนำข้อมูลหรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับบรรดาวิทยากรนะครับหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์มาแชร์ในรายการของเรานั้นไปปรับกลยุทธ์ของคุณผู้ชมได้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับโดยในวันนี้นะครับเราจะเน้นน้ำหนักไปที่การเจาะตลาดฮาลาลซึ่งถือว่าเป็นขุมทรัพย์แห่งอาเซียนซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับฮาลาลแล้วคนส่วนใหญ่นั้นจะนึกถึงแค่อาหารครับเพียงแต่ว่าในวันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่มีประสบการณ์นั้นมาบอกเล่านะครับว่านอกเหนือจากธุรกิจอาหารแล้วธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับฮาลาลนั้นยังมีอีกเยอะแยะมากมายซึ่งสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างโอกาสในเชิงธุรกิจได้อย่างมากมายติดตามข้อมูลเบื้องต้นได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ ปัจจุบันประชาคมโลกที่นับถือศาสนาอิสลามมีอยู่กว่า 1,800 ล้านคนหรือ1ใน 4 ของประชากรโลกและมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลาดฮาลาลในโลกมีมูลค่าสูงถึง 69 ล้านล้านบาทโดยเฉพาะกลุ่มอาหารมีมูลค่าประมาณ 50 ล้านล้านบาทคิดเป็นสัดส่วน20%ของมูลค่าการค้าอาหารของโลก ซึ่งคาดว่าในปี 2561 มูลค่าจะเติบโตเพิ่มขึ้นเป็น 57 ล้านล้านบาททำให้ตลาดฮาลาลกลายเป็นตลาดที่น่าสนใจของนักลงทุนและเป็นขุมทองของอาเซียน ปัจจุบันภูมิภาคอาเซียนมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมกว่า 300 ล้านคนทำให้ตลาดฮาลาลกลายเป็นประเด็นสำคัญเพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายแรงงานมีฝีมือในอาเซียนเพราะหลายประเทศในอาเซียนกำลังประสบปัญหามีอัตราการส่งออกอาหารฮาลาลอยู่ในระดับที่สูงแต่มีปริมาณอาหารฮาลาลไว้บริโภคภายในประเทศอยู่ในระดับที่ต่ำอาหารฮาลาลหมายถึงอาหารที่ผ่านกรรมวิธีที่ถูกต้องตามหลักการทางศาสนาอิสลามที่บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งนอกจากกรรมวิธีแล้วยังหมายรวมถึงผู้ผลิตอาหารที่ต้องเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามอีกด้วยโดยอาหารที่ผ่านการตรวจสอบจะได้รับตราเครื่องหมายฮาลาลรับรองจากหน่วยงานของแต่ละประเทศเพื่อให้ชาวมุสลิมโดยทั่วไปสามารถบริโภคอาหารหรืออุปโภคสินค้าหรือบริการต่างๆได้โดยสนิทใจโดยจะสามารถสังเกตผลิตภัณฑ์ว่าเป็นฮาลาลหรือไม่ได้จากการประทับตราฮาลาลที่ข้างบรรจุภัณฑ์เป็นสำคัญ เครื่องหมายฮาลาลเป็นเครื่องหมายที่คณะกรรมการฝ่ายกิจการฮาลาลของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยหรือคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดต่างๆได้อนุญาตให้ผู้ประกอบการทำการประทับหรือแสดงลงบนฉลากหรือผลิตภัณฑ์อาหารไทยที่เป็นที่นิยมของกลุ่มประเทศมุสลิมได้แก่ไก่สดแช่แข็งและแปรรูปอาหารทะเลสดและแช่แข็งอาหารทะเลแปรรูปผักและผลไม้กระป๋องซอสปรุงรสต่างๆและอาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานเป็นต้น โอกาสของฮาลาลไทยในอาเซียนจะเห็นว่าอาหารฮาลาลในประเทศไทยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานจะมีเครื่องหมายฮาลาลรับรอง ในการรุกตลาดสินค้าฮาลาลอย่างจริงจังไทยควรจะหาพันธมิตรทางการค้าและแสวงหาโอกาสจากการร่วมมือกันโดยเฉพาะกับมาเลเซียเปลี่ยนสถานะจากคู่แข่งเป็นคู่ค้าโดยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์จากการผนวกจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพในด้านอาหารมีความได้เปรียบในด้านวัตถุดิบการเกษตรวัตถุดิบอาหารฮาลาลทั้งกุ้งไก่อาหารทะเลสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางของธุรกิจอาหารฮาลาลและผลักดันด้านมาตรฐานการผลิตจากสถาบันอาหารศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นผู้นำทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลในระดับโลก อย่างไรก็ตามตลาดฮาลาลของอาเซียนมีแนวโน้มการเติบโตอย่างรวดเร็วตามจำนวนประชากรชาวมุสลิมที่เพิ่มขึ้น โดยในปี 2568 คาดว่าประชากรชาวมุสลิมจะมีสัดส่วน 30% ของประชากรโลกจะส่งผลให้ตลาดผลิตภัณฑ์ฮาลาลมีแนวโน้มเติบโตตามไปด้วยอย่างแน่นอน จากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจะเห็นแล้วนะครับว่าตลาดฮาลาลในภูมิภาคอาเซียนนั้นโอ้โหมีตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะครับเติบโตอย่างมากในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าแน่นอนครับโอกาสก็ย่อมมาพร้อมๆกับความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลก่อนที่จะเข้าไปลงทุนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจฮาลาลนะครับซึ่งช่วงหน้าเราจะมาเจาะศักยภาพของธุรกิจฮาลาลไปพร้อมๆกันครับกับแขกรับเชิญท่านแรกนั่นคือรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดะลันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันครับ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ